เป็นเงินบาทไทยก็อยู่ที่ประมาณ200นะครับ261 บาทนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่มีชื่อว่า Bucksify นะครับผมก็ได้ดูจากช่องพี่โดมมาเมื่อวานนี้นะครับว่ามีการอัปเดตนะครับหรือมีการนำในส่วนของ การถอนเงินสำหรับ True Money Wallet เนี่ยออกจากเว็บไปแล้วนะครับก็ได้ดูจากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับมีคนคอมเมนต์มานะ ไม่มีTrue Money Wallet ให้ถอนเหมือนในคลิปเลยนะครับก็ทางเว็บเนี่ยเพิ่งน่าจะ นำในส่วนของช่องทาง True Money Wallet ออกจากการถอนเงินนะครับตรงนี้ไม่มี Wallet ละสำหรับการถอนนะครับแล้วเราจะทำการถอนเงินผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในส่วนของการใช้งานนะครับสำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าใช้งานการถอนเงินอยู่แล้วแบบปกติเนี่ยก็น่าจะทราบดีว่าการถอนเงินเนี่ยมันมี2ช่องทางเลือกนะครับ1นะครับก็คือสกุลเงินของคริปโตนะครับหรือว่าจะเป็นพวก Bitcoin Litecoin Ethereum Dogecoin อะไรแบบนี้นะครับจะมีให้เลือกถอนนะครับ2ก็คือบัตรของขวัญบัตรของขวัญเนี่ยก็จะมีพวก นี่นะครับ Mastercard Visa AIS นะครับหรือว่า Lazada อะไรต่างๆนะครับรวมไปถึง True Money Wallet นะครับที่เขาได้นำเอาออกไปแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะนำกลับเข้ามาอีกครั้งหรือเปล่านะครับตรงนี้เราต้องรอติดตามเนาะถ้ามีการนำเข้ามาอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตหรือว่าแจ้งเตือนให้กับสมาชิกทุกคนที่ติดตามนะครับผมตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับลองเข้าไปดูได้นะสำหรับใครมีวีซ่านะครับหรือว่า Mastercard นะครับผมอยากจะถอนเงินเข้าไปในส่วนของบัตรต่างๆเนี่ยก็ลองกดเข้าไปดูนะ ขั้นต่ำก็คือ5ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 50,000 คะแนนนะก็ 10,000 คะแนนเนี่ยเท่ากับ1ดอลลาร์นะครับถอนได้สูงสุดอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์เลยก็คือ10ล้านคะแนนนะครับ 1,000 ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท นะครับผม 30,000 กว่าบาทเลยนะครับ หรือจะเป็นวีซ่านะครับวีซ่าก็สามารถถอนได้เนาะใครมีวีซ่าก็ลองไปถอนดูนะผมไม่มีนะครับก็เลยไม่รู้ว่าต้องถอนอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าในส่วนของตรงนี้นะครับเขาจะให้เรากรอกอีเมลหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะในการรับเงินสำหรับวีซ่านะครับก็ลองไปใช้งานหรือว่าไปถอนดูนะอันนี้ก็สูงสุดอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับคะแนนก็ขั้นต่ำ 50,000 คะแนนนะครับ5ดอลลาร์เนาะก็ลองไปเลือกถอนดูนะครับส่วนตัวนะผมจะกลับไปถอนที่สกุลเงินของคริปโตนะครับก็จะเป็นพวกBitcoin Litecoin Dogecoin แล้วก็ Digibyte Ethereum Ton นะครับ Zcash นะครับผมแล้วก็เหรียญ Dash นะครับเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยนะครับทั้งหมด8เหรียญนั่นเองนะครับเป็นสกุลเงินของคริปโตนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับพวกคริปโตหรือว่าเหรียญ Bitcoin ต่างๆเนี่ยก็พยายามนะครับศึกษาเพิ่มเติม หาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความรู้นะครับในการทำเงินกับคริปโตนะครับผมก็มันมีหลายสกุลเงินแล้วว่าแล้วแต่สกุลเงินเนี่ยราคาเหรียญหรือว่าเงินบาทไทยเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับพยายามหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นความรู้แก่ตัวคุณเองนะครับผมไม่ใช่ว่าจะทำตามทุกคนนะครับโดยที่เราไม่มีความรู้เลยว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันทำเงินยังไงนะครับผมแล้วก็ต้อง ขายเหรียญเป็นเงินบาทไทยเข้าธนาคารอย่างไรตัวนี้เนี่ยมันหลายขั้นตอนเนาะก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมใน YouTube เนี่ยมันมีคนสอนค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายรูปแบบนะครับพยายามดูแล้วก็ฟังนะครับตามที่เขาได้สอนนะครับแล้วก็อันไหนที่เราไม่รู้เราก็ต้องไปหาเพิ่มนะครับผมสำหรับการถอนเงินของ Bitcoin นะครับอัตราการถอนขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 75,000 คะแนนนะครับ ยอด Bitcoin ที่เราจะได้นะครับก็คือประมาณ 14,187 ซาโตชินะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ยอดนี้เป็นเงินกี่บาทไทยนะครับเราก็ไปที่ Google เลยนะเขียนคำว่า ค่าเงิน Bitcoin นะครับ หรือว่า BTC นะครับตัวย่อนะให้เราใส่ยอดที่เรา Copy มาด้านบนนะครับคำว่า Bitcoin นะครับเป็นเงินบาทไทยก็อยู่ที่ประมาณ200นะครับ261 บาทนะครับเพราะว่า1 Bitcoin เนี่ยมันเท่ากับ 1,800,000 บาทไทยนะครับผมซึ่งราคา Bitcoin ตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะในช่วงขาขึ้นนะครับใครที่แบบว่ามีเหรียญ Bitcoin อยู่แล้วนะครับเก็บเหรียญประมาณ 100-200 บาทนะครับก็ลองขายดูนะครับเพราะว่าราคามันอาจจะขึ้นกว่าเดิมนะครับจากถ้าราคามันตกไปที่ล้านสี่ล้านห้าเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงไปนะครับผมตามราคาณปัจจุบันนะครับผม มาดูกันต่อนะครับ สูงสุดเนี่ยมันใช้อยู่ที่ 300,000 คะแนนนะครับผมก็ให้เรา copy ตรงนี้ดูนะครับแล้วก็นำไปแปลงค่าดูว่าถอนสูงสุดเนี่ยมันเป็นเงินกี่บาทนะครับก็ประมาณ 1,096 บาทนะครับผมเพราะว่าราคา Bitcoin มันขึ้นเนาะถ้าราคามันตกมันอาจจะน้อยกว่านี้นะครับผม ต่อไปไปดูเหรียญอื่นบ้างนะครับเหรียญอื่นก็เป็น Litecoin นะครับLitecoin ก็เหมือนกันนะครับแต่การถอนเงินขั้นต่ำของ Litecoin เนี่ยมันจะน้อยนะครับผมมันจะน้อยนะ 50,000 คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ยอดนี้นะครับผมเป็นเงินกี่บาทนะครับก็ไปที่ Google นะให้เราเขียนคำว่าแปลงค่านะครับ แปลงค่า LTC นะครับเป็นชื่อย่อของเหรียญ Litecoin นะครับค้นหาไปนะครับขั้นต่ำ จำนวนเหรียญ Litecoin เนี่ย1 Litecoin เนี่ยมัน 5,900 กว่าบาทนะครับผมเราก็ใส่ยอดตรงนี้นะ ประมาณ160 กว่าบาทนะครับสำหรับ Litecoin ที่จะถอนขั้นต่ำนะสูงสุดนะครับสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ 300,000 คะแนนนะครับก็ Copy ค่าเงินไปแล้วก็วางนะครับประมาณ 1,094 บาทนะครับผมมันก็ไม่ต่างจาก Bitcoin นะครับแต่คะแนนมันก็ค่อนข้างสูงนะที่เราจะถอนนะครับ 300,000 คะแนนเลยนะก็เลือกถอนได้เลยว่าเราจะเอาเหรียญอะไรนะครับ Dogecoin นะ Dogecoin ขั้นต่ำ 50,000 คะแนนเหมือนกันนะครับได้ประมาณ 20 เหรียญนะราคาถ้ามันได้น้อยได้เยอะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับราคาเหรียญของตลาดนะครับถ้าราคามันถูกนะครับมันก็จะได้จำนวนเหรียญเยอะนะครับถ้าราคามันแพงมันก็จะได้น้อยนะฮะ ตัวนี้เราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงค่า Dogecoin ให้ดูนะว่าตอนนี้เนี่ยมันกี่บาทไทยนะ อันนี้มันเป็นเหรียญ Dogecoin ไหนเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงค่า Dogecoin ให้ดูนะครับสำหรับ Dogecoin ตอนนี้นะครับ1 Doge นะครับผม1 Dogecoin เนี่ยเท่ากับ8.20 บาทไทยนะครับผมถอนสูงสุดขั้นต่ำมันอยู่ที่ 20 Doge นะ ก็ประมาณ 167 นะครับผมสูงสุดเนี่ยมันได้ 132 Doge นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับราคาตลาดด้วยนะ ถ้าราคาตลาดมันสูงนะครับเหรียญตรงนี้เนี่ยมันอาจจะได้น้อยลงนะ ถ้าราคาต่ำตรงนี้มันก็จะได้เหรียญสูงนะครับผม โอเค แล้วใส่ลงไปดูนะ สูงสุดเนี่ย132 Doge นะครับ ก็ได้เงินประมาณ 1,084 บาทนะครับผมราคาเนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่ากันทุกเหรียญนะ ทุกคนต้องหาข้อมูลเพิ่มด้วยนะ ส่วนเหรียญอื่นๆเนี่ยก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของ Google เลยนะ อันนี้เป็น Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยจะถอนได้แค่ขั้นต่ำก็คือ 300,000 คะแนนนะครับ 300,000 คะแนนตรงนี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ ถามว่าเราเก็บสะสมถึงไหมนะครับ ถึงแน่นอนนะครับผมเห็นหลายคนเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5 วันนะครับ ก็ได้ถอนละประมาณ 300,000 คะแนนนะครับผมถ้าคนที่แบบว่าทำเก่งๆเลยนะครับ ใครที่แบบว่าทำไม่เก่งก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมอาทิตย์หรือว่า 2 อาทิตย์เนี่ยก็น่าจะได้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 50,000 คะแนนนะครับผมลองเข้าไปทำดูนะครับ สำหรับกระเป๋าที่จะใช้ในการรับเงินเหรียญคริปโตทั้งหมด 8 เหรียญนี้นะครับจะใช้กระเป๋าไหนได้บ้างนะครับ1นะครับเป็น Bitkub 2 Satang Pro 3 Binance 4 Coinbase 5 Bitazza นะครับ6 Zipmex นะครับผม7นะครับ Faucet Pay นะครับผมใครมีกระเป๋าไหนก็คือมันใช้ได้หมดเลยนะ มันไม่ได้จำกัดกระเป๋าในเรื่องของการรับเงินนะครับ เว็บไซต์นี้ใช้ได้ทุกกระเป๋านะครับผมใครที่ยังไม่มีกระเป๋าก็ไปค้นหาที่ YouTube หรือว่า Google ได้เลยนะครับสำหรับกระเป๋าเก็บ Bitcoin นะครับผมแนะนำนะต้องเป็นกระเป๋าที่แบบว่ามันสามารถขายเหรียญแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารได้นะครับ อย่างเช่น Bitkub Satang Pro Binance Bitazza Zipmex นะครับที่มันสามารถ ขายปุ๊บแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารได้เลยนะครับผมส่วนเป็นกระเป๋า Coinbase Faucet Pay เนี่ย มันจะไม่สามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้แบบโดยตรงนะครับ เราจะต้องมีกระเป๋าหลักด้วยนะครับ โดยการโอนย้ายเหรียญไปนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะต้องหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมด้วยเนาะถ้าใครแบบว่ายังไม่รู้หรือว่ายังไม่เข้าใจขั้นตอนการโอนนะครับสำหรับวิธีการสมัครวิธีการใช้งานหรือว่าลิงก์สมัครเนี่ยจะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับเหมือนเดิมนะในคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพียงเท่านั้นนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ